สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ ผลรางวัลนะคะในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ออกมาแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ แปดหกสาม นะคะส่วนสองตัวล่างนะคะ สองหนึ่ง นะคะก็ ต้องบอกว่านะคะ ก็มานะคะตัวที่แอดให้เด่นนะคะให้ อ่าเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะก็เข้ามานะคะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่ข้างล่างเนี่ยแอดมองว่านะคะหนึ่งกับสามเนี่ยมีโอกาสที่จะมาได้นะคะแต่ว่า คู่ชุดที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นคู่ชุดนะคะห้าหนึ่งนะคะกับแปดหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ออกตัวเดิมนะคะสองหนึ่งนะคะสองหนึ่งเพิ่งออกไปเองนะคะก็กลับมาออกอีกแล้วนะคะส่วนข้างบนนะคะก็ คู่ชุดนะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดก็ชอบนะคะที่สองกับสามอยู่แล้วนะคะก็จะอยู่ในคู่ชุดเด่นอยู่แล้วนะคะชุดสรุปของ วี หนึ่ง วี สอง นะคะก็เข้ามาอยู่นะคะคู่ชุดนะคะสามหกหกสามนะคะคู่ชุดไปกลับนะคะส่วนเลขวิ่งนะคะก็เข้านะคะทั้งข้างบนข้างล่างนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะคะก็มีทั้งคนที่ถูกนะคะแล้วก็คนที่ไม่ถูกนะคะคนที่ไม่ถูกส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็น่าจะซื้อแบบวัดดวงเอานะคะก็ไม่เป็นไรนะคะต้นทุนของคนเรานะคะไม่เท่ากันนะคะฉะนั้นก็ อ่า ถ้างวดไหนเนี่ยที่ อ่า มีต้นทุนนะคะก็ค่อย ซื้อก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสูตรนะคะที่แอดคำนวณให้นะคะก็ถือว่านะคะเข้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่จะไม่เข้านะคะก็จะมีแค่ชุดที่เป็นชุดที่เอ่อ วัดดวงนะคะจะไม่เข้านะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเข้านะคะสมาชิกสามารถนะคะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะแต่ว่าสูตรที่เข้าเนี่ยแอดจะ ทยอยลงคลิปให้ก่อนนะคะโดยแอดจะเรียงจากที่แอดสะดวกนะคะในการลงให้นะคะไม่ได้เอาตามที่สมาชิกแจ้งมาทางไลน์นะคะอันนี้ก็ต้องอ่าเน้นย้ำแบบนี้นะคะเพราะว่าอ่าต้องเอาตามที่แอดมองว่า อ่า ตัวไหนเนี่ยที่มันสามารถลงได้ก่อนแอดก็จะลงให้ก่อนแบบนี้นะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะไปถึง วี หนึ่ง นะคะที่ขอสูตรมานะคะก็ เริ่มอขอสูตรได้แล้วนะคะโดยที่ในงวดนี้เนี่ย หวยออกวันที่สองมกราเนาะ ปกติออกสามสิบแต่ว่าในปีนี้เนี่ยออกวันที่สองมกรานะคะก็แอดขออนุญาตนะคะส่งสูตรวันอาทิตย์นะคะเริ่มทยอยส่งสูตรวันอาทิตย์นะคะฉะนั้นสมาชิกนะคะก็สามารถขอสูตรมาได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับสูตรนะคะเลขเด่นบนนะคะมาได้ที่ร้อยสิบหน่วยนะคะสูตรนี้เนี่ยแอดก็ลงมาให้นะคะสองงวดแล้วนะคะก็ถือว่า เข้าต่อเนื่องนะคะทั้งสองงวดนะคะเรามาดูไกด์ไลน์กันคร่าวๆก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยยกตัวอย่างมาให้นะคะตั้งแต่งวดที่ออกหกหกสองนะคะชนที่สองกันเจ็ดสามเจ็ดหกเก้าสามเก้าหกนะคะตัวกันมาจากไหนนะคะทำไมถึงต้องมีตัวกันนะคะตัวกันก็มาจากบางงวดเนี่ยตัวชนไม่มานะคะเราจะต้องมีตัวกันนะคะตัวกันก็มาจากตัวที่ไม่ได้อยู่ในคู่ชุดชนแบบนี้นะคะเจ็ดสามเจ็ดหกเก้าสามเก้าหกนะคะเอามาจับคู่ชุดเป็นคู่ชุดโตดนะคะ ออกที่หกหกสองในงวดนี้เนี่ยก็มานะคะที่ตัวชนนะคะชนที่ห้ากันเจ็ดสี่เจ็ดแปดศูนย์สี่ศูนย์แปด ออกที่หกหกห้าในงวดนี้นะคะก็มาตัวชนนะคะชนที่เก้ากันสี่แปดสี่สองหกแปดหกสองนะคะผลรางวัลออกมาที่เก้าหกสองนะคะในงวดนี้เนี่ยก็มาทั้งตัวชนนะคะแล้วก็มาทั้งตัวกันนะคะ งวดต่อมาชนที่สี่ กันเก้าห้าเก้าแปดหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะคะออกที่ศูนย์สี่สี่นะคะในงวดนี้นะก็มาตัวชนนะคะงวดต่อมานะคะชนที่เจ็ดกันสองแปดสองหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่งนะคะออกที่สองสองหนึ่งนะคะเหมือนในงวดนี้นะคะตัวชนไม่มานะคะมาตัวกันแบบนี้นะคะก็มาคู่ชุดสองหนึ่งนะคะแล้วก็แอดเริ่มลงให้นะคะงวดที่ออกแปดสี่สามนี้นะคะงวดนี้ชนที่สาม กันห้าสี่ห้าเจ็ดแปดสี่แปดเจ็ดนะคะ ผลรางวัลออกมาที่แปดสี่สามนะคะก็เข้ามานะคะทั้งตัวชนนะคะแล้วก็ตัวกันนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะก็ลงสูตรให้ต่อนะคะเราได้ตัวชนที่สามกันหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หกเก้าหกศูนย์นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ แปดนะคะ หกนะคะสามนะคะเปลี่ยนแค่หลักสิบเองนะคะแปดยังอยู่หลักร้อยเหมือนเดิมนะคะสามยังอยู่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนแค่อ่าตรงหลักสิบแค่นั้นเองนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ย แปดหกสามนะคะในงวดนี้เนี่ยก็เข้ามานะคะตัวที่เป็นนะคะตัวชนนะคะหกสามนะคะ เราจะมาตามต่อนะคะสำหรับสองสูตรนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรเนี่ยแอดก็คัดมานะคะที่เป็นระยะยาวทั้งหมดเลยนะคะที่ลงทางช่องนะสมาชิกที่อยากได้ระยะสั้นนะคะที่ขอแอดมานะคะต้องบอกว่านะคะ ระยะสั้นนะคะสมาชิกสามารถไปดูที่ไหนก็ได้นะคะฉะนั้นแอดก็จะเลือกแนวทางนะคะระยะยาวมาให้กับสมาชิกนะเพราะว่า อ่าก็เป็นจุดประสงค์นะคะที่ลงให้ไม่เหมือนใครนะคะระยะสั้นเนี่ยสมาชิกดูได้ทั่วไปนะคะส่วนระยะยาวนะคะน่าจะมีนะคะที่ทางช่องนะคะสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะแล้วก็ช่องสำรองนะคะมีการมีรวยสูตรหวยฟรี แค่นั้นนะคะที่มีระยะยาวให้กับเพื่อนๆนะคะเรามาดูกันนะคะสูตรที่หนึ่งเนี่ย เดินหกสิบเอ็ดงวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดนะคะเด่นศูนย์สองห้าออกแปดศูนย์เจ็ดเข้ามาที่ศูนย์ งวดที่ผ่านมาเด่นที่หนึ่งสามหกนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ แปดหกสามนะคะในงวดนี้เนี่ยก็เข้ามาสองตัวนะคะ หกกับสาม สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนหลักพันสามครั้งสิบบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสาม เนี่ย เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกเก้า เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกสองนะคะเท่ากับสี่นะคะสี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเราจะได้นะคะเด่นบนนะคะมาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะคะสี่หกเก้า สี่หกเก้านะคะในงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สูตรที่สองนะคะสถิตินะคะห้าสิบเก้างวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสี่ศูนย์ห้านะคะเด่นศูนย์หนึ่งสี่ออกสี่ศูนย์ห้ามาสองตัวนะคะ ศูนย์กับสี่งวดที่ผ่านมาเด่นที่เก้าศูนย์สามผลรางวัลนะคะออกมาที่ แปดหกสามนะคะเข้ามาที่สาม สูตรเราจะใช้หลักหมื่นสองครั้ง หน่วย หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองห้าครั้งและบวกข้างที่เจ็ด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกห้าเท่ากับสองสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามเราจะได้นะคะเด่นบนนะคะมาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะคะเก้าศูนย์สามได้ตัวเดียวกันกับงวดที่แล้วเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปทำการนะคะเทียบชนนะคะ แอดเขียนต่อจากตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ สูตรที่หนึ่งของเรานะคะได้ที่สี่หกเก้า เดี๋ยวขอเขียนสลับไปเลยแล้วกันนะคะจะได้ไม่ต้องลบนะคะ สี่เก้าหกสี่หกเก้าแบบนี้นะคะ นี่นะสี่หกเก้าแต่ว่าแอดเขียนสลับกันนะคะสี่เก้าหกจะได้ไม่ต้องลบนะคะเสร็จแล้วสูตรที่ สองก็เก้าศูนย์สามแบบนี้นะคะ ในงวดนี้นะคะเรามีตัวชนนะคะตัวชนนะคะก็คือเก้า เพื่อนๆชอบไหมนะคะตัวชนในงวดนี้นะคะเก้านะคะ ส่วนตัวกันนะคะก็คือตัวที่ ไม่ได้อยู่ในตัวชนนะคะเราก็จะนำมากันนะคะคู่ชุดสี่ศูนย์ คู่ชุดสี่สาม คู่ชุดหกศูนย์นะคะแล้วก็คู่ชุดหกสามนะคะ สรุปนะเด่นบนนะคะร้อยสิบหน่วยนะคะในงวดนี้นะคะชนที่เก้าส่วนชุดกันคือสี่ศูนย์ สี่สาม หกศูนย์ หกสามนะคะในงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะจะเดินต่อให้เราไหมเป็นงวดที่สามนะคะต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเก้าในงวดนี้นะคะก็เลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงได้นะคะถ้าไม่ชอบเก้านะคะลองพิจารณาที่ตัวกันดูนะคะชอบตัวไหนนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีต้อนรับปีใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ